ปูนาขาเกเก เที่ยวทะเล ร่อนเร่ไป โซเซ เฉไปไหน ทำเฉไฉ ใจไม่ดี ไปเจอคนโมเม ทำโวเว เข้าต่อตี โลเร เร่ไม่ดี หักเหหนี ดีกว่าเอ่ย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยของห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นหน่วยที่แปดแล้วนะคะของวันที่สองนะคะเรื่องของสระเอกับคำที่มีความหมายอ่าจากเมื่อวานนี้เราเรียนสระเอเป็นคำที่ไม่มีความหมายเป็นการตรึงสระอ่าจำได้ไหมคะตรึงสระก็คืออ่านพยัญชนะต้นแล้วก็สระคงเดิมเปลี่ยนตัวพยัญชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปฝึกอ่านกันมาหรือยังคะอืมถ้าฝึกอ่านแล้วอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะว่าเด็กๆนั้นอ่านได้ถูกต้องหรือเปล่า ค่ะและสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะไปในคำของสระเอมีความหมายนะคะคุณครูก็ขอแนะนำงานในวันนี้ที่มีในห้องเรียนภาษาไทยของเรานะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะไม่ยากค่ะ นี่นะคะคุณครูมีใบงาน แปดจุดสอง ให้กับเด็กๆนะคะ แปดจุดสอง นะคะไม่ยากเลยนะคะ ให้เด็กๆคัดคำนะคะคัดคำสระเอที่มีความหมายลงไป อ่าตอนนี้ในใบงานนะคะจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันนะคะเพื่อที่เมื่อเด็กๆคัดคำเด็กๆจะได้ฝึกการอ่านสะกดคำไปด้วย เอาละค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปอ่านคำที่มีความหมายนะคะเรามาฝึกอ่าน สระเอกับคำกันก่อนนะคะว่าเด็กๆอ่านได้คล่องหรือเปล่านะคะ อ่ะพร้อมไหมคะอย่าลืมนะคะสระเอออกเสียงว่าเอ อยู่หน้าพยัญชนะต้นเสมอนะคะอ่ะมาค่ะ อ่า อ่านว่าอะไรคะ เล อ่านว่าลอเอเล อ่านพยัญชนะต้นเสมอนะคะพยัญชนะต้นก็คือตัวสีดำเด็กๆอ่านพยัญชนะต้นแล้วก็ไปออกเสียงสระเอ นะคะออกเสียงว่าเอลอลิงออกเสียงว่าลอลอเอเล ดีค่ะ ต่อไปนะคะ เด อ่านว่าดอเอเด เด อ่านว่า ดอเอ เด เก่งมากค่ะ อ้าวคำต่อไปนะคะออกเสียงดังๆเลยมาค่ะ เพ อ่านว่าพอเอเพ เพ อ่านว่า พอเอเพ เก่งมากค่ะเอาละค่ะคำต่อไปนะคะ อ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะมาแล้ว เป อ่านว่าปอเอเป เป อ่านว่าปอเอเป อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าหากว่าเด็กๆอ่านออกเสียงพยัญชนะจนคล่องแคล่วแล้วเนี่ยเด็กๆสามารถที่จะอ่านออกเสียงสะกดคำได้เลยนะคะคำต่อไปค่ะ เก อ่านว่า กอเอเก เก อ่านว่า กอเอเก อ่าเก่งมากๆเลยเอาละค่ะ คำต่อไปนะคะ อ่า อ่านออกเสียงดังๆเลยค่ะ เว อ่านว่า วอเอเว เว อ่านว่า วอเอเว เก่งมากค่ะ เอาละค่ะมาค่ะอีกคำหนึ่งค่ะพร้อมนะคะ ปิ้งอ่ามาเลยค่ะเจ อ่านว่าจอเอเจ เจ อ่านว่าจอเอเจ เก่งมากเลยค่ะอ่ามาค่ะ เท อ่านว่า ทอเอเท เท อ่านว่าทอเอเท อ้าว มาอีกนะคะเอาละค่ะ นี่มาแล้วอ่านพร้อมกันเลยค่ะ เอ อ่านว่าอเอเอ เอ อ่านว่าอเอเอ โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะ นี่เอาละค่ะ เบ อ่านว่าบอเอเบ เบ อ่านว่าบอเอเบ เก่งมากๆเลยค่ะนี่ก็เป็นการอ่านออกเสียงคำนะคะที่ประสมกับสระเอนั่นเองคราวนี้มาดูคำสระเอที่มีความหมายกันบ้างนะคะเอาละค่ะไปที่คำแรกเลย อ่าปิ้ง เอาละเด็กๆลองอ่านสะกดคำพร้อมๆกันนะคะ ทออะทะ ลอเอเล อ่านว่า ทะเล อ่าใช่ค่ะทะเลก็เป็น สถานที่เที่ยวนะคะอย่างเช่นเราไปเที่ยวทะเล เราไปเล่นน้ำทะเลนะคะทะเลเป็นน้ำเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะที่น้ำนั้นรสชาติเค็มนะคะเราเรียกว่าน้ำทะเลนะคะหรือทะเลนะคะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆคงเคยไปเล่นน้ำทะเลกันนะคะดังนั้นเนี่ยลองแลกเปลี่ยนประสบการณ์ลองเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลผ่านคลิปมาให้คุณครูฟังได้นะคะคำต่อไปค่ะ คุณครูขออนุญาต นำคำว่าทะเลลงก่อนนะคะ อ่า คำต่อไปนะคะ อ่าเด็กๆปลายทางลองอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าดออี ดีจอเอเจ อ่านว่า ดีเจ อ่าดีเจดีเจแปลว่าอะไรคะดีเจ ก็แปลว่า คนที่คอยเปิดเพลงเปิดเสียงดนตรีให้ความสนุกสนานนะคะบางทีเราอาจจะเรียกว่าอาชีพดีเจเลยก็ได้นะคะ อ่านี่คือดีเจ มีสระเอแล้วก็มีสระอีด้วยนะคะ อ่ามาที่คำต่อไปเลยค่ะ เด็กๆปลายทางอ่านออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ อ่าลอเอเล ขออาขา เลขา อีกครั้งหนึ่งค่ะลอเอเล ขออาขาเลขา เลขาก็คือผู้ช่วยของผู้จัดการนะคะผู้ช่วยของหัวหน้าของบอสใหญ่เราเรียกว่าเลขาเป็นผู้แบ่งเบาภาระของหัวหน้านั่นเองนะคะซึ่งอาชีพเลขาเนี่ยเด็กๆอาจจะเคยรู้จักนะคะ เรียกว่าเลขานะคะอ้าวต่อไปค่ะ อ่า ลองช่วยกันอ่านดังๆเลยค่ะ อ่านได้ไหมคะอ่ะมาค่ะ กอเอเก รอเอ เร เกเร อีกครั้งหนึ่งนะคะกอเอเก รอเอเรเกเร เกเรก็คือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะอย่างเช่น เพื่อนเกเร น้องภูเกเรน้องภูเกเรกับน้องมีนเพื่อนเกเรกันนะคะไม่ดีเป็นพฤติกรรมเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเด็กๆเองควรจะไม่เกเรนะคะ ต่อไปนะคะ อ่า คำว่า ปิงอ่าลองอ่านพร้อมๆกันสิคะอ่านได้ไหมคะมาค่ะ วอเอเวทออีทีเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าวอเอเวทออีทีเวทีอ่าเวทีก็คือ stand stage นั่นเองนะคะที่สำหรับให้ทุกคนไปโชว์ความสามารถเราเรียกว่าเวทีค่ะ เด็กๆบางคนอาจจะเคยโชว์ความสามารถที่เวทีกันแล้วนะคะ เอาละค่ะและนี่ก็เป็นคำที่เราจะคัดลงไปนะคะที่จะคัดลงไปใน แบบฝึกประจำวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อเด็กๆเขียนลงไปในแบบฝึกหัดแล้วนะคะขอขอเลยนะคะขอให้เด็กๆเขียนให้สวยงามนะคะตัวบรรจงนะคะเขียนให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะได้เวลาคุณครูตรวจก็จะได้อ่านสะดวกให้ดาวง่ายๆเลยนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดห้าคำในวันนี้ที่เด็กๆจะต้องคัดลงไปในใบงานเรามาอ่านออกเสียงพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆทางบ้านอ่านออกเสียงดังๆเลยค่ะดอ อี ดี จอ เอ เจ ดี เจ ลอ เอ เล ขออาขาเลขา กอเอเก รอเอเรเกเร วอเอเวทออีทีเวที ทออะทะลอเอเล ทะเล เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าการที่เราฝึกอ่านทุกวันนะคะหรือการฝึกเขียนทุกวันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะคุณครูก็ขอย้ำเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่องของการเข้ามาดูคลิปแล้วก็ทำใบงานทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะทุกๆผลงานทุกๆชิ้นงานที่ส่งมาคุณครูได้รับหมดแล้วแล้วก็ปรบมือให้ค่ะเเดี๋ยวเจอกันเมื่อไหร่รับรองคุณครูจะให้รางวัลแน่นอนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเรื่องของการดูแลตัวเองในช่วง เชื้อโรคเชื้อไวรัสโควิดนะคะยังไงก็เราต้องจำจำจำเอาไว้เลยว่าเราต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะคะให้สะอาดอยู่เสมอ ก่อนจะจบวิชาภาษาไทยในวันนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงโควิดรอบหนึ่งนะคะเราลากันไปด้วยเพลงโควิดนะคะเด็กๆทางบ้านพร้อมนะคะหนึ่ง สอง สาม อยู่ห่างกัน มันล้างมือ ถือหลักสะอาดปราศจากแออัด จงจำไว้ให้ดีเพื่อป้องกันโควิด จงจำไว้ให้ดีเพื่อป้องกันโควิด เราลากันไปด้วยเพลงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ